สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม สวัสดี เพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมทาง ช่องไปสะป่ะเด้อนะครับ วันนี้จะพา มากินอาหารทะเลนะครับ พามากินกุ้งแซ่บๆนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะมาเตรียมนะครับเอา เส้นที่ สันหลังกุ้งออกนะครับ เราจะ ใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับ นี่นะครับผม แต่ตัวนี้แกะแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมด นี่ครับเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับไม้จิ้มฟันนะครับ ใช้ได้ดีครับ แต่ก่อนผม จะใช้มีดนะครับมีดผ่า ผ่าข้างหลัง แต่มาดูตามคลิปของ ทางช่อง YouTube นะครับ เห็นเขาทำเทคนิคนี้ก็เลยเอามาทำบ้างก็ ใช้ได้เลยครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายแต่เราจะมาเสียเวลาตอนผ่าแบบนี้นะครับอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่ ผ่าเสร็จนะครับ เราก็จะ มาเตรียมนะครับ เราจะ ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับ เราจะมาแบะตรงกลางนะครับ แบะตรงกลางหลังนะครับตรงสันหลังกุ้งนะครับ เพื่อ จะได้ ให้น้ำจิ้มเข้าถึง เนื้อนะครับ เราจะแบะอย่างนี้ไป จนครบทุกตัวนะครับ นี่เลยนะครับ เมื่อครบทุกตัวแล้วนะครับ เราก็จะมีนี่นะครับมาแต่ง เอามากินแก้เลี่ยนหน่อยนะครับหอมแดงนะครับ เราจะหั่นเป็นแว่นวงกลมนะครับ เรียง ไปในจานนะครับ เรียงไป ตรงตัวกุ้งเลยนะครับ สูตรนี้กินแก้เลี่ยนดีนะครับหอมแดงนะครับ นี่ไงครับผมเป็นไงครับหน้าตานะครับกุ้งแซ่บเรานะครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะ เติมรสชาติความอร่อยรสแซ่บๆของเราไปแล้วนะครับนี่ครับ น้ำจิ้มสามรสนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จะใช้ พริกแดงล้วนๆนะครับ เผ็ด จัดจ้านนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดนะครับ มาทานด้วยกันนะครับผมเมนูนี้นะครับกุ้งแซ่บนะครับ แซ่บแบบไม่เหมือนใครนะครับ เราไม่ต้อง มี ผักอะไรมากมายนะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ แต่รสชาตินี้ไม่แพ้นะครับภัตตาคารเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เห็นแล้วน้ำลายสอนะครับอยากให้ พี่ๆนะครับ และเพื่อนๆนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ มาแซ่บด้วยกันนะครับเมนูวันนี้ครับผม ขอบอกนะครับ แซ่บมากนะครับ เผ็ด ปากแดงเลยครับเมนูนี้นะครับ สำหรับ ท่านไหนที่ ไม่กินเผ็ดไม่ทานเผ็ดนะครับ ดูได้นะครับ หรืออยากจะลองก็ได้นะครับผม ไปทำดูนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดทานเผ็ดนี่ เข้าทางเลยครับ มาเลยครับ มากินด้วยกันครับ อร่อยแน่แม่บอกครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับหรือจะ ทำอะไรเกี่ยวกับอะไร กดติดตามนะครับผม กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ รับสิ่งใหม่ๆของทางช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม